แล้วคือถ้าใครแบบลดความอ้วนอยู่เนี่ยคือดูคลิปนี้ตายคาที่กันไปเลยนะคะ อ้าวเนื้อหายไปไหนแล้ววะ จะบอกว่าไข่มุกคือดีเว้ย
อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนนะคะ ไปตะลุยกินไปตะลุยช็อปกันนะคะที่สยามนะซึ่งวันนี้เนี่ยค่อนข้างน่าจะเป็นวันที่ long day อีกวันหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยอยากมานั่งแต่งหน้าก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้แอมจะใช้นะคะเป็นรองพื้นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นลูเซียนะคะ Baby Skin Foundation นะคะ SPF 30 นะคะ PA บวกบวกบวกนะคะ ลักษณะเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเขาจะเป็นหัวที่เราสามารถกดนะคะ ได้เลยนะก็จะ tap ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ อันนี้คือเบอร์3เนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำแถมมาให้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ซึ่งลักษณะของเขานะคะจะมาในแบบกล่องแบบนี้เลย ชอบอะตรงที่เขาเป็นหัวกดแบบเนี้ยคือเราสามารถกะปริมาณในการใช้ได้นะคะ กดแล้วมันก็จะพอดีนะ แล้วก็อันนี้คือเบอร์1นะคะ ก็ค่อนข้างขาวเลยทีเดียวนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเฉดสีเบอร์2นะคะ เหลืองขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ซึ่งเบอร์4เขาทำมาแบบแทนมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ผิวแทนแล้วยังหาสีรองพื้นได้ไม่ตรงเฉดอะแอมคิดว่าสีเบอร์4มันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีนะ อันนี้คือสีเบอร์4นะคะ ตัวแอมก็ใช้บางทีก็ผสมเบอร์3เบอร์4นะคะ ประมาณนี้เนาะ จะมาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ครึ่งหน้าก่อนแล้วกันนะเขาเนี่ยสามารถบิวได้นะว่าเราต้องการการปกปิดแค่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นรองพื้นที่คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็มีวิตามินต่างๆนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวนะบางทีเนี่ยการที่เราบอกว่าใช้แป้งอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะ บางทีเราอาจจะต้องใช้รองพื้นควบคู่ไปกับแป้งด้วยเนาะให้ผิวมันติดทนนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวแบบว่าดู smooth มากขึ้นนะเห็นไหมอันนี้คือแอมลงแบบว่าแค่ชั้นเดียวนะคะ ก็ยังจะให้ดูแบบว่าเป็นงานผิวๆอยู่นะสำหรับคุณสมบัติของเจ้ารองพื้นตัวนี้นะคะ คือเขาเนี่ยจะช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ปกปิดนะ ให้รู้สึกว่าผิวสบายนะคะ ไม่ให้หนักผิวเนาะด้านที่ทาแล้วนะคะ กับด้านที่ยังไม่ได้ทานะ เดี๋ยวจะลงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะค่อยๆกดกดกดไปนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น anti aging ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารสกัดนะคะของสาหร่ายนะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะของแพลงก์ตอนนะ ให้ผิวยืดหยุ่นนะคะ กระจ่างใสนะ และแอมนะคะก็จะใช้นะเป็นเจ้าสีเบอร์4ของเขานะคะ ที่เข้มขึ้นมาหน่อยเนาะ tap บริเวณเกาะหน้านะคะ แล้วก็จะมาต่อนะคะด้วยแป้งฝุ่นของเบนนายนะ อยากได้ความสบายๆผิวนะคะ บางทีถ้าเราแบบว่าใช้พวกแป้งพับอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะหนักผิวไปนิดนึงนะ ก็เน้นความสบายๆนะคะ แต่ว่าติดทนนาน ซึ่งผิวตอนนี้มันดูแบบละมุนละมุนนะคะแล้วก็เบลอผิวได้จริงเดี๋ยวแอมจะไป test นะคะว่า long day ทั้งวันของแอมเนี่ยเขาจะอยู่ติดทนนานหรือเปล่านะคะจะคุมมันจริงไหมแล้วก็จะ drop หรือเปล่านะคะระหว่างวันก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สยามค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงสยามสแควร์วันแล้วนะซึ่งนัดเบลไว้นะคะ ดูสิ เธอคนนั้น เธอยังคงไม่รู้ว่าเรามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอากิโยชินะคะให้ดูบรรยากาศในร้านนิดนึง โอ้ คนเยอะมากเลยอ่ะวันนี้ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่นะ90 นาที อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ490 กว่าบาทนะ เมื่อกี้นะคะเราสั่งเนื้อไปทั้งหมด5 จาน เขาก็จะมีแบบว่าเป็นเนื้อติดมันแล้วก็เนื้อธรรมดาด้วยนะ มีเบคอนมีไก่อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราน่าจะเน้นเนื้อกันอุ้ยเนื้อติดมันลงไปก่อนนะจ๊ะ ท้องร้องดิ โคตรหอมอ่ะชอบเนื้อติดมันที่นี่มากเลยอ่ะรู้สึกว่ามันแบบมีความฉ่ำ กินแบบทอดอย่างนี้ได้ปะ ตอนนี้เขายังลงไม่ครบเลยนะ แต่ตอนนี้คือหิวแล้วนะคะ กินก่อนไม่รอแล้วนะ จริงอ่ะแล้วคือถ้าใครแบบลดความอ้วนอยู่เนี่ยคือดูคลิปนี้ตายคาที่กันไปเลยนะคะ เวลามากินชาบูแบบเนี้ยเราก็ต้องกินกับไข่ดิบ แต่ไม่ต้องงงนะคะว่าไข่ดิบมันจะกินได้หรอมันกินได้นะเพราะว่ามันเป็นไข่ดิบแบบอนามัยนะคะ อ้าวเนื้อหายไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว
เบลเธอตัดกินหมดแล้วหรอเธอไม่เหลือให้ฉันเลยหรอ ดี ปิ้งยืนหนึ่งเราอยากกินปิ้งย่าง แต่คิดไปคิดมาแล้วว่าถ้าเกิดเรากินปิ้งย่างเนี่ยก็คือหัวจะแบบเหม็นมากแต่อันนี้ก็คือหัวเหม็นนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้มากจริงนะ ถือกล้องไปไม่ต้องกิน คือจะบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่เมื่อก่อนผอมมากคือน้ำหนัก45อะไรเงี้ยคือผอมมากจริงแล้วก็ ตอนนี้น้ำหนัก52แต่เรารู้สึกว่า บางทีอะถ้าเราผอมเกินไปอะหน้ามันตอบแล้วมันดูแบบว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ทุกคนที่รู้จักเราก็จะพูดบอกว่าแบบนี้ดีแล้วดีกว่าเมื่อก่อนเลยถ้าเรารู้สึกว่าเราหุ่นแบบนี้เรามั่นใจแล้วก็โอเคนะคะแต่ว่าไม่อยากให้ลดจนเราแบบว่ากินอะไรก็ไม่ได้อันนู้นก็ห้ามกินอันนี้ก็ห้ามกินชีวิตมันสั้นนะคะหมูกระทะชาบูเนี่ยต้องรู้จักกันไว้นะคะต้องเป็นเพื่อนกันไว้นะคะบอกเลยนะ
ตอนนี้สบายท้องก่อน
สบายท้องก่อน มาเดินอยู่หน้าสยามนะคะมีแบบว่าพวกของกินมาขายฝั่งนี้นะหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเบลเอาปะซื้อให้
โอ้โหใส่ไปไหน
ใส่สีแดงเอาปะเนี่ย
จะได้นอนไหมเนี่ย
ซื้อให้ ใส่แล้วต้องถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะเดี๋ยวจะให้โบนัส
โอ้
<laughs> จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราจะช็อปจริงจังเช่นไปช็อปที่จตุจักรหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปตลาดเลยเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อเป็นถุงผ้าไปเลยหรือถุงใบใหญ่ไปเลยนะเพราะว่าเวลาที่แอมซื้อของเนี้ยแอมก็จะยัดของใส่ถุงผ้าเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากหิ้วถุงพลาสติกเยอะเกินมันโลกร้อนนะ คน ร้านนี้คือคอนแทคเลนส์ให้เลือกเยอะมาก เราเคยใส่แบรนด์นี้อยู่นะเคยซื้อจากร้านอะไรวะร้านเฮ่ซอยนี้ไม่ได้มาเดินนานมาก แล้วก็จะเป็นซอยที่แบบรวมๆพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แรงมาก
แต่เหมือนเป็นซอยแบบ signature ของเขาเลย
เป็นซอย signature ที่แบบเด็กสยามที่เป็นรุ่นต้องบอกว่ารุ่นเก่าๆวะรุ่นใหม่ก็มาเดินรุ่นเก่าก็มาเดิน
ใช่
ว้าเก่งตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแวะมาซื้อ ชานมไข่มุกโอ้โห64 คิว จะได้กินเมื่อไหร่โอ้ยทุกคนคือคิวมันยาวมากตายแล้ว คืออยากกินชานมไข่มุกมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วดูคิวดิ จะได้กินไหมเนี่ย สงสัยดูท่าเราอาจจะต้อง ซื้อชานมไข่มุกร้านอื่นแก้กระหายไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าให้รอคิวแบบนี้คงไม่ไหวเหมือนกันกินอันนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วกัน <laughs> มาแล้วจ้าทุกคนซึ่งเขาบอกว่าให้คนก่อนทานนะมันไม่ได้หนึบหนึบ เหมือนไข่มุกที่เรากินทั่วไปอ่ะแต่มันมีความหวานของน้ำผึ้งอยู่อ่ะ แล้วไข่มุกนิ่มมาก นิ่มแบบหนึบกำลังดีอ่ะไม่ได้หนึบเกินอ่ะ ดีแต่แก้วละ125นะคะ <laughs> มาอยู่กันที่สยามแล้วนะคะอยู่ที่ซอย 11 นะคะร้าน Leader Zoo นะคะมันแพ็กเกจนะคะราคาก็จะ คนละ390นะคะแล้วก็จะมีแบบให้เราเลือกนะว่าจะเลือกเป็นแพ็กเกจไหนนะคะ อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าหนูฮิปโปนะคะ มีความแบบหยุ่ยๆเบาๆ ดูหน้าน้องดิ น้องทำหน้าไม่สบอารมณ์เลย
อุ้ยอุ้ย
น้องปื๊ด
ปืดโอ้ย
นี่จับดิ
โอ้
ชื่ออะไรอะคะโกว่าโกว่า น่ารักมากเลยดูสิขาก็จะเตี้ยๆหน่อยนะคะตันๆเตี้ยๆ ทุกคนเรามัวแต่กินทำนู่นทำนี่นะคะลืมอัปเดตสภาพหน้านะว่าวันนี้ก็ออกทั้งแดดนะคะนั่งวงนั่งวินนะคะส่วนสภาพหน้าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ซับหน้าเลยทั้งวันนะคะจะสังเกตว่าให้ผิวดูเงาเงาอะค่ะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วอะมันไม่ได้มันหรืออะไรขนาดนั้นนะคือขนาดเบลยังทักเลยตอนแรกเบลถามว่าได้เติมแป้งหรือซับหน้าหรืออะไรหรือเปล่าเราไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนแต่ดูผิวดิเราไม่ได้ลงนะไฮไลท์คืออันนี้เป็นผิวจริงๆที่เราใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ ชอบประทับใจ
ไม่ถึงกับแบบเจ็บอะไรอย่างนั้น
อืม <laughs> น้องกลัว
เขาจะสะดุ้งสะดุ้งหน่อย ใช่ค่อยๆลูบ
นี่คือตัวอะไรคะ
แคชเมีย เมีย เดี๋ยวนะ คือนี่นางทำอะไร นางจะมุดเข้าไปในนมฉันจ้ะน้องเหงา น้องบอกน้องเหงา น้องไม่มีเพื่อน อยากเล่นด้วยเหรอคะ อยากเล่นด้วยเหรอคะ ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าน้องหมาอีก ราดพริกเบาๆ ไข่เป็ดนะฮะ ดีเด็ด สยาม ดีเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนต้องลองนะคะ ข้าวหน้าไก่ร้านนี้แบบเด็ดมาก
เหมือนไก่มันละลายไปแล้ว
แต่ร้านนี้แม่งเด็ดจริง ยอมจริงๆร้านเนี้ยเขาจะดังก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่า โดยส่วนตัวเราชอบมากินแบบข้าวร้านนี้อร่อย ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเวลานะคะ 3 ทุ่มนิดๆนะคะ ซึ่งวันนี้มีความสมบุกสมบันทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซับหน้าเลยทั้งวันนะ จะสังเกตได้ว่าบริเวณหน้าผากเนี่ยก็จะมีความเงาๆนะคะฉ่ำๆแต่ว่าบริเวณจมูกเนี่ยก็แอบมันนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์เนาะ จะขอซับหน้านะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ซึ่งลืมบอกไปนะว่าเจ้ารองพื้นที่แอมใช้ไปวันนี้เนี่ยเขาเป็นรองพื้นนะที่ผลิตในประเทศเกาหลีนะ เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นให้ผิวดูสวยเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็รองพื้นตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราทาผิวมันก็จะเงาเงาผิวมันดูสวยๆแบบข้างในพูดไม่ถูกเหมือนกันนะทั้งที่เราใช้แบบว่าแป้ง matte นะคะ ที่แอมจะชอบมันเนี่ยคือบริเวณจมูกนะคะ แต่พอซับแล้วเห็นไหมว่าจมูกมันก็ไม่ได้มันไม่ได้อะไรแล้วนะคะ นี่ความมันที่ออกมาประมาณนี้เนาะ โดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าชอบนะคือเขาให้งานผิวสวยจริงๆนะคะ แล้วก็เขามีส่วนผสมนะคะของแพลงก์ตอนด้วยนะ ก็คือช่วยฟื้นฟูดูแลผิวนะคะ แล้วก็เป็น anti aging ไปในตัวนะ ถ้าใครที่แบบอยากมี baby skin อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปดูกันได้เนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เขาจัดโปรอยู่นะ จะใส่ราคาไว้ให้แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครที่อยากไปสั่งนะคะ เขาก็มีโปรเช่นกันก็คือแถมฟองน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะสามารถไปดูกันได้นะคะ ก็มีหลายเฉดหลายเบอร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกกันเนาะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ vlog ที่แบบพาแบบไปนู่นไปนี่เยอะแยะมากมายนะ ถ้าใครนะคะที่มีสถานที่ไหนหรือร้านอะไรที่เด็ดๆนะคะ อยากให้แอมแบบไปลองทานไปเที่ยวนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย